สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง DemonKung วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์ม ที่ละเอียดที่สุด ถ้าเรียกผมจะทำได้แล้วนะ ผมลืมบอก ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map Zaro sea ยาฮู อย่างแรกก็คือถ้าเราเวล1เราจะได้ดาบอันนี้นะ ดาบไม้ แล้วเราก็มาฟาร์มตรงนี้ ให้เวลสัก100ก็ได้ เรา ก็มาตี monster ตีอันนี้ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเวล400นะ แล้วถ้าเราได้ออฟหินมันก็ได้อยู่แล้วนี่หว่าเราก็เอาไปขายนะครับมันขายได้402อันอะ นี่นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ ดาบนี้ไม่ก็ดาบคาตานะนะ แล้วพอเราเวล400แล้วเรามากับนี้ใช่ไหมครับ สมมุติ เรา ซื้อ คณะคู่ไป นี่เกาะนี้ แล้วก็ฟาร์มลิงพวกนี้เลยนะครับ ฟาร์มไม่ถึงเวลสัก 1,500เลย ไม่ใช่ดิ1,000หรือ2,000กว่าก็ได้นะครับ และพอเราเวล1,000 2,000กว่า ประมาณนั้นเราคงได้โยรุแล้วแหละ แล้ว เราจะไปฟาร์มเกาะ <coughs> ซอมบี้หรือเกาะคริสต์มาสก็ได้ แต่ผมแนะนำคริสต์มาสนะ <coughs> ถ้าเรามาเกาะคริสต์มาส ผมแนะนำถ้า วัวเกิดแล้วมีคนตีวัว ให้เรารีบไปเก็บกล่องนะครับ มันจะได้ gem กับตังค์โคตรเยอะ และมีโอกาสได้ออฟเลนเอาไปทำดาบ นี่ครับ เราซื้อดาบอันนี้ก็ได้นะ เราใช้คาตานะคู่ฟาร์มก็ได้ ฟาร์มตรงนี้ ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเวลประมาณ 7,000 7,000แล้ว เราไปฟาร์มเกาะบอสหรือเราจะไปฟาร์ม เกาะ ปีศาจหรือเราจะฟาร์มเกาะนี้จนตันก็ได้ ผมแนะนำให้ฟาร์มเกาะนี้จนตันเลยนะเพราะว่า monster มันเยอะ ส่วนไอ้พวกเกาะบอสอะ ถึงมันจะได้ EXP เยอะกว่าก็จริงแต่ มันต้องใช้ที่เสกอะนะ เลยผมแนะนำให้ฟาร์มตรงนี้จนตันเลย คลิปนี้ก็ งั้นผมรีวิวดาบที่ผมไม่ได้รีวิวจากเมื่อวานเลยดีกว่า นั่นก็คือดาบคาตานะคู่นะครับ skill Z ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โหหลายอันมาก ต่อไปก็ดาบไฟนะที่ผมไม่ได้รีวิว นี่ครับ เท่มาก สกิล Z การฟันขึ้นออกไป สกิล X จะเป็นทอร์นาโด นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถึงสัก 10 หรือ 5 ไลค์ผมจะมาแจกหมวกฟางกับนมนะ กับดาบโยรุกับดาบไฟ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครกดไลค์ดวงดี ใครกดไลค์ดวงดี
ใครกดไลค์ดวงดี